ผมละตลกซะเหลือเกินกับคนที่ไปร้องปปป.นี่แหละครับเขาถึงบอกว่ายามจนก็ย่ำยียามมีก็อิจฉา คนอย่างพี่จอนนี่นะครับถ้าไม่มีความบริสุทธิ์จริงๆไม่ลาออกจากตำรวจแน่นอนคนที่ไปร้องให้ตรวจสอบน่าจะต้องเตรียมทรัพย์สินที่ได้มาทั้งชีวิตเอามาชดใช้ในการกล่าวหา
กำลังเป็นประเด็นที่คนต่างพูดถึงอยู่ในตอนนี้ค่ะสำหรับเรื่องราวของจอนนี่มือปราบตำรวจน้ำดีอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองหลังจากที่เจ้าตัวอัดคลิปด่าเดือดนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีปมคลิปเสียงคุยฮุนเซนก่อนฉะแรงคนโง่ไม่ควรเป็นผู้นำทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายค่ะทั้งที่เห็นด้วยแล้วก็เห็นต่างก่อนที่ต่อมาค่ะเจ้าตัวจะประกาศลาออกจากการรับราชการตำรวจพร้อมเผยเหตุผลแต่ล่าสุดกลับถูกรองสารวัตรนครปฐมยื่นร้องขอให้ตรวจสอบทรัพย์สินที่ดูรวยผิดปกติรวมถึงพฤติกรรมที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผู้บังคับบัญชาระดับสูงแต่งานนี้เจอสวนกลับแบบจุกซึ่งวันนี้ค่ะเราจะพาไปส่องอาณาจักรของจอนนี่มือปราบและเส้นทางชีวิตกว่าจะมีวันนี้บอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดาค่ะ เรื่องราวของจอนนี่มือปราบค่ะกลับมาถูกพูดถึงอีกครั้งแล้วก็เป็นเรื่องที่สังคมเนี่ยจับตาพากันวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างค่ะหลังจากที่เจ้าตัวได้ออกมาอัดคลิปวิจารณ์เดือดนายกรัฐมนตรีหลังมีคลิปเสียงคุยสมเด็จฮุนเซนโดยจอนนี่เผยค่ะว่าตนเองเนี่ยในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาคนเล็กๆและในฐานะพลเมืองประชาชนคนไทยคนหนึ่งค่ะก็รู้สึกไม่พอใจกับคำพูดของนายกที่บอกกับฮุนเซนว่าต้องการอะไรให้บอกมาหรือที่บอกว่าแม่ทัพภาคที่2อยู่คนละฝ่ายทำให้เห็นว่านายกไม่มีท่าทีที่จะรักษาและปกป้องอธิปไตยของชาติไทยไม่สมควรจะเป็นนายกเพราะไม่เพียงแค่ไม่ปกป้องประเทศแล้วยังไม่สามารถแก้ปัญหายาเสพติดปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนหรือปัญหาความมั่นคงของประเทศได้ก่อนทิ้งท้ายเอาไว้จุกค่ะว่าคนโง่ไม่ควรเป็นผู้นำก่อนที่ต่อมาค่ะทางจอนนี่จะออกมาบอกอีกค่ะว่าสายข่าวเนี่ยรายงานว่ามีคนจ้องจะเล่นงานตนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีซึ่งเจ้าตัวเองก็สวนแรงบอกว่าไม่กลัวพร้อมยินดีต้อนรับเสมอก่อนที่จะประกาศลาออกจากการรับราชการตำรวจค่ะจนกระทั่งกลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นเดือดค่ะเมื่อร้อยตำรวจเอกกำพลจำปาศรีรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองนครปฐมค่ะเดินทางเข้าพบพันตำรวจตรีธงชัยโตเจริญสารวัตรสอบสวนกก3บกปปป.เพื่อยื่นหนังสือร้องเรียนให้ตรวจสอบการกระทำของจอนนี่มือปราบเกี่ยวกับกรณีที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีว่าเข้าข่ายความผิดวินัยหรือไม่รวมถึงขอให้ตรวจสอบที่มาที่ไปของทรัพย์สินต่างๆค่ะที่อยู่ในความครอบครองว่าได้มาโดยชอบกฎหมายด้วยหรือไม่ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการตรวจสอบทรัพย์สินมีค่าต่างๆของจอนนี่มือปราบที่อยู่ในการครอบครอง รวมไปถึงเงินทุนที่ใช้ประกอบธุรกิจต่างๆทางบ้านพักพูลวิลล่ารถหรูร้านอาหารว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรเพราะหากประเมินจากรายได้จากเงินเดือนของข้าราชการตำรวจแล้วก็ดูจะไม่สอดคล้องกันที่จะสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ค่ะแล้วก็ยืนยันด้วยค่ะว่าตนเองแล้วก็จอนนี่มือปราบเนี่ยไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งหรือมีเรื่องบาดหมางกันแล้วก็ไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัวยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนากลั่นแกล้งใดๆหากเจ้าตัวบริสุทธิ์ใจเนี่ยก็สามารถที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงได้ ขณะที่จอนนี่มือปราบเองก็ออกมาสวนกลับค่ะแจ้งความดำเนินคดีและเตรียมฟ้องกับคนที่มาร้องเรียนบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนิ่งมานานแล้วตลอดระยะเวลาที่ทำงานรับราชการตำรวจมาก็ถูกร้องเรียนถูกตรวจสอบมาโดยตลอดโคตรจะน่าเบื่อเพราะตรวจมาก็ไม่เจออะไรตอนที่ตนกูนี้เอามาทำธุรกิจทำไมไม่มีคนมาร้องแต่พอประสบความสำเร็จกลับมาร้องเรียนให้ตรวจสอบนั่นตรวจสอบนี่ตลอดเวลาที่ผ่านมานายบอกให้นิ่งก็นิ่งแต่วันนี้ไม่ใช่แล้วใครหันแบบไหนมาตนก็พร้อมจะหันแบบนั้นกลับเช่นกันก่อนที่ต่อมาค่ะจอนนี่จะออกมาประกาศแล้วก็อัปเดตอีกค่ะว่าการข่าวเพื่อนรุ่นผมจากนครปฐมให้ข้อมูลว่าไอ้รองสารวัตรรับงานมา 2,000 และค่าน้ำมันรถอีก700เพื่อดิสเครดิตผม ไอแอนิมอลชื่อเสียงกูมึงคิดทำลายแค่เงิน 2,700 เนี่ยนะแต่อันนี้จากกระแสตีกลับเจ้าตัวจนต้องหมดหน้าเวลานี้กูอายแทนต้นสังกัดมึงทางนครปฐมจริงๆเรียกว่าเดือดติดๆกันมาหลายวันค่ะวันนี้ทาง TOP DARA ค่ะจะพาไปส่องชีวิตของจอนนี่มือปราบที่กว่าจะมีวันนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้างรวมถึงเปิดอาณาจักรคลังเงินมหาศาลของจอนนี่ด้วยค่ะบอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะสำหรับประวัติของจอนนี่มือปราบอินดี้ค่ะปัจจุบันเนี่ยอายุ 44 ปีเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีค่ะวัยเด็กเนี่ยเขาก็อยากจะเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพซึ่งเขาก็วิ่งตามหาความฝันจนติดทีมเยาวชนจังหวัดค่ะก่อนที่จะเข้ากรุงเทพมาเป็นเด็กวัดเล่นฟุตบอลไปด้วยพร้อมกับเรียนหนังสือไปด้วยจนฝีเท้าเข้าตามแมวมองได้เป็นนักเตะเยาวชนสโมสรองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยแต่แล้วค่ะก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเมื่อสอบได้เป็นนักเรียนพลตำรวจรับราชการครั้งแรกที่สน.คันนายาวเมื่อปี 2543 ค่ะทำงานเป็นนักสืบอยู่ในพื้นที่กองบังคับการตำรวจนครบาล 2 กว่า 13 ปี พิชิตคดีสำคัญหลายคดีจนกระทั่งผู้ใหญ่เห็นฝีไม้ลายมือก็ชวนมาอยู่ที่กองปราบปรามค่ะจากนั้นเนี่ยจอนนี่เริ่มสร้างชื่อด้วยการอยู่เบื้องหลังคดีดังมากมายโดยการแฝงตัวเข้าไปค่ะไม่ว่าจะเป็นคนขับวินมอเตอร์ไซค์ขับแท็กซี่ขายไส้กรอกคนงานก่อสร้างเสียสวนยางบางคดีเนี่ยเจ้าตัวยอมติดคุกเพื่อไปหาข่าวในเรือนจำส่งคนร้ายเข้าคุกก็จำนวนมากค่ะจนได้รับรางวัลตำรวจสืบสวนดีเด่นอีกด้วยล่ะค่ะ และคดีที่สร้างชื่อเสียงให้เขาคดีแรกก็คือคดีจับสาวประเภท2มอมยา ลักทรัพย์และหลอกลวงหนุ่มญี่ปุ่นนับร้อยคนสูญเงินรวมกว่า100 ล้านบาทค่ะ คดีนี้เขาปลอมตัวเป็นสาวประเภท2แฝงตัวหาข่าวจนนำไปสู่การจับกุมคนร้าย ที่ทำเอาชาวญี่ปุ่นผวากันทั้งประเทศค่ะ และที่ทำเอาฮือฮาหนักมากค่ะ เมื่อในวันแถลงข่าวเนี่ยจอนนี่มือปราบลงทุนแต่งเป็นสาวประเภท2จนทำเอาสื่อเนี่ยงงเป็นไก่ตาแตกเลยค่ะว่าคนไหนตำรวจคนไหนผู้ต้องหา โดยบุคลิกแตกต่างจากตำรวจทั่วไป เขาจึงกลายเป็นที่น่าสนใจของสื่อและชาวบ้านค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ถูกเชิญให้ไปออกรายการทีวีจนมีชื่อเสียงโด่งดังเพียงชั่วข้ามคืนค่ะ ต่อมาจอนนี่มือปราบได้เปิดเพจจอนนี่ตะลึงกุงและช่อง YouTube เผยแพร่คดีที่ตัวเองจับกุมและก็ไลฟ์สไตล์บ้านๆติดดินจนมีผู้ชื่นชอบและก็ติดตามนับล้านคนเลยทีเดียวละค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยจอนนี่มือปราบก็ได้ย้ายไปสังกัดกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี นอกจากนี้ที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ในการรับราชการตำรวจแล้ว เขาก็ยังสร้างอาณาจักรธุรกิจมากมายเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทล่องแพร้านอาหารจอนนี่กินแซ่บคาเฟ่และที่เรียกว่าเป็นอาณาจักรที่ใหญ่แล้วก็โกยรายได้เป็นกอบเป็นกำนั่นก็คือแวะจอนนี่จุดพักรถที่มีทั้งร้านอาหารคาเฟ่ของฝากต่างๆที่หลายคนเองออกปากค่ะว่าวิวหลักล้านราคาหลักสิบมีอยู่จริง ซึ่งจุดนี้ในแต่ละวันจะมีผู้คนเดินทางเข้ามาที่นั่นเป็นจำนวนมากค่ะ และอีกหนึ่งธุรกิจที่เป็นหน้าเป็นตาเป็นแหล่งรายได้มากมายมหาศาลนั่นก็คือค่ายเพลงจอนนี่มือปราบอินดี้มีผู้ติดตามมากถึง 2,087,000 คนค่ะ มียอดวิวรวมภายในช่องเนี่ยถึง 1,196 ล้านวิว ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยล่ะค่ะที่จะทำยอดวิวได้สูงถึงขนาดนี้ แล้วก็มีศิลปินในค่ายเนี่ยต้องยอมรับว่าดังสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเม้กอภิสิทธิ์หนุ่มหล่อสายแซ่บเจ้าของเพลงดังคนพอกระเทินซึ่งเพลงนี้เนี่ยมียอดวิวกว่า 160 ล้านวิวเพลงแสดงอาการยอดวิว 116 ล้านวิว เพลงจังหวะนี้ยอดวิว 99 ล้านวิว ซึ่งจากตัวเองค่ะ นอกจากจะมีผลงานเพลงออกมาหลากหลายเพลง แล้วก็มียอดวิวหลักร้อยล้านวิวแล้ว ก็ยังมีคิวงานแน่นแทบจะทุกวัน มีฐานแฟนคลับอย่างหนาแน่นเช่นกันค่ะ ขณะที่อีกหนึ่งศิลปินของค่ายที่มีชื่อเสียงไม่ต่างกันนั่นก็คือหนุ่มเอ็กซ์สุภกิจเจ้าของเพลงดังหลายเพลงอย่างเพลงเขามัดซีที่มียอดวิวกว่า 151 ล้านวิว แล้วก็มียอดวิวเพลงหลักร้อยล้านวิวอีกหลายเพลงค่ะ รวมไปถึงงานคอนเสิร์ตที่ก็มีทุกวันไม่แพ้กันค่ะ อีกหนึ่งศิลปินที่กำลังมาแรงของค่ายในตอนนี้ก็คือหนุ่มม่อนวรวิทย์น้องชายแท้ๆของเม้กอภิสิทธิ์ค่ะ ที่มีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีเพลงดังหลากหลายเพลงเช่นกัน โดยเฉพาะเพลง Test Body ที่เพิ่งปล่อยออกมาเนี่ยก็โกยวิวไปแล้วกว่า 28 ล้านวิว และยังคงทะยานพุ่งขึ้นเรื่อยๆ อีกด้วยค่ะนอกจากนี้จอนนี่มือปราบยังขายของออนไลน์อีกมากมายที่ทำมาแล้วกว่า 12 ปี ซึ่งออเดอร์แต่ละวันบอกเลยค่ะว่าจุกๆ อีกหนึ่งรายได้ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องเช่นกัน
สวัสดีครับ สวัสดี FC จอนนี่มือปราบที่เคารพรักครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ผมสัญญาต่อจากนี้ไป ผมยิ่งจะตั้งใจทำความดี คิดดีทำดีและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับ ดูครับ วันนี้กำลังใจล้นหลามนี่ครับนี่แค่รอบบ่ายรอบแรกนะครับนี่ครับนะฮะนี่คือ ยอดขายปังๆรัวๆนะครับที่ผมขายมาแล้ว12 ปีที่บ่เคยอวดบ่เคยอ่างแต่วันนี้ที่จะเอามาให้ดูก็เพราะว่าอยากให้พวกซุ่มโง่ๆพวกประเด็นหนังสือที่มึงลองเรียนกูได้รู้ว่านี่เด้อกูขายของนี่คือไส้กรอกอีสานปลาส้มแหนมซี่โครงหมูหนังควายจี่ก๋วยจั๊บอุบลและสินค้าแหนพวกต่างๆมากมายที่ผมสาขานะครับนี่คือยอดรัวๆนะครับที่ เนี่ยฮะดูครับจำนวนเขาเรียกว่านี่1บ้านนะครับวันหนึ่งเกือบวันละ700บ้าน800บ้านส่งมา12ปีแล้วเอาให้ซุ่มพวกที่มัน ด่ากูให้หูว่า กูได้เงินมาได้ใส่นี่ล่ะอย่างน้อยๆผมก็สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ผู้คนมากมายเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะขอทุกท่านร่ำรวยสนใจปลาส้มเม้นปอปลา01เข้ามาเลยครับสวัสดีครับดูนะตะวันซ่อนนะครับเงินทั้งนั้นเงินทั้งนั้นนะครับ จั่ว
นอกจากนี้ค่ะจอนนี่มือปราบยังได้ชี้แจงอีกหนึ่งรายได้ของตัวเองนั่นก็คือการทำเพจทั้งเพจหลักเพจสำรองที่มียอดผู้ติดตามหลักล้านไม่ว่าจะเป็นเพจตะลึงกุงจอนนี่มือปราบจอนนี่มือปราบสายจวด จอนนี่มือปราบ ยุทธพลศรีสมพงษ์ โดยเจ้าตัวก็ได้มีการโพสต์อธิบายไว้แบบนี้ค่ะว่าเพจใหญ่เนี่ยผู้ติดตาม 5 ล้านเฟซส่วนตัวผู้ติดตาม 1.6 ล้านเพจสำรอง 1 ผู้ติดตาม 6.2 แสนเพจสำรอง 2 ผู้ติดตามกว่า 590,000 แค่4เพจนี้รวมผู้ติดตามก็ 7,820,000 ผู้ติดตามแล้วไม่นับเพจธุรกิจหลักแสนหลักหมื่นอีก 21 เพจคิดต่อเอาพี่น้องขี้เกียจอธิบายให้คนโง่ฟังจั่วแม่นมึงบ่ได้หนังสือคักว่าเงินในอากาศมันมีจริง ขณะที่ผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าอุดรวิวัฒนาการกุลค่ะก็ได้มีการแชร์โพสต์ของจอนนี่มือปราบที่ออกมาโพสต์ถึงอีกหนึ่งแหล่งรายได้สำคัญก็คือการทำเพจทำช่องต่างๆมากมายซึ่งเขาเองค่ะก็เป็นหนึ่งในทีมเบื้องหลังที่ทำเพจให้กับทางจอนนี่มือปราบก็ออกมาบอกถึงรายได้ที่ฟังแล้วก็อึ้งค่ะว่าจะบอกว่าตอนที่ผมดูแลเปิดการสร้างรายได้ให้เพจพี่จอนนี่มือปราบสมัยแรกๆเดือนละ7หลักบวกดูแลมาเนี่ย 5-6 ปีทำตั้งแต่คนยังไม่รู้จักคลิปรีวและยังไม่มีคลิปรีวเลยด้วยซ้ำจะบอกว่าคลิปยาวโฆษณาใน stream เงินฉ่ำมากเงินในอากาศหอมหวานสุดๆมันๆครับลูกพี่ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็เรียกว่ามีคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างมากรวมไปถึงคนดังอย่างแม่นายดังพันกรเองค่ะก็ออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นนี้ด้วยเช่นกันโดยได้โพสต์ข้อความบอกค่ะว่าเปิดค่ายเพลงทำธุรกิจร้านอาหารรีสอร์ทขายของออนไลน์สำเร็จทุกด้านไม่รวยสิแปลกเป็นกำลังใจให้คนทำมาหากินครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้โพสต์อีกค่ะว่าแม่ชอบดูคลิปนะพี่เขาให้โอกาสคนโดยทางด้านจอนนี่มือปราบก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยค่ะว่าขอบคุณครับพี่มีโอกาสทานข้าวที่บ้านผมนะครับกราบขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ด้านนักร้องในค่ายของจอนนี่อย่างเม้กอภิสิทธิ์เองค่ะก็ออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้ด้วยเช่นกันว่าแค่ธุรกิจค่ายเพลงนักร้องในค่ายมีเพลง100 ล้านวิวเกือบทุกคนมีคอนเสิร์ตทุกวันไม่ให้เขารวยได้ยังไง ฟากของยูทูบเบอร์อีสานคนดังอย่างซองดูฮีค่ะก็ออกมาอัดคลิป save จอนนี่มือปราบเช่นกัน บอกเลยค่ะว่าร่ายยาวละเอียดยิบจนไม่แปลกใจเลยค่ะว่าจอนนี่เนี่ยโกยรายได้เท่าไหร่ในแต่ละเดือนค่ะ
ท่านผู้ชมครับผมละตลกซะเหลือเกินกับคนที่ไปร้องปปป.ให้มาตรวจสอบพี่จอนนี่เนี่ยครับหลังจากที่ลาออกจากการเป็นข้าราชการตำรวจแล้วก็มีตำรวจนายหนึ่งครับจากจังหวัดนครปฐมระดับรองสารวัตรไปยื่นปปป.ให้ทำการตรวจสอบพี่จอนนี่นะครับในฐานะร่ำรวยผิดปกติมีรถมีรามีคาเฟ่ร่ำรวยจนเกินหน้าเกินตาจนท่านรองท่านนี้อาจจะอิจฉาด้วยความส่วนตัวหรือไม่ผมว่าท่านรองน่าจะใช้เวลา เอาเรื่องไปตรวจสอบข้าราชการชั้นสูงข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ยังกินงบประมาณแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นตึกที่ยังถล่มยังเอาคนผิดเข้าคุกไม่ได้ตรวจสอบข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่กินถนนหนทางที่กินเสาไฟฟ้าดีกว่านะครับถ้าอยากถามว่าพี่จอนนี่มือปราบร่ำรวยได้เพราะอะไร ท่านไม่ต้องเดินทางไปถึงปปป.ให้เสียเวลาเจ้าหน้าที่ต้องเตรียมเอกสารอะไรต่างๆหรอกครับท่านถามประชาชนอย่างผมก็ได้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับถ้าหากท่านรู้จักร้านเหล้าตะลึงกุงโรงเหล้าตะลึงกุงที่อดีตเคยตั้งอยู่ถนนวัชรพลรามอินทรากรุงเทพมหานครท่านจะไม่มีคำถามเลยว่าพี่จอนนี่ร่ำรวยได้เพราะอะไร อันนี้คือธุรกิจที่เจ๊งแล้วนะครับพี่จอนนี่มือปราบนี่ที่ว่าเป็นบุคคลแรกๆเลยในภาคอีสานที่ทำ YouTube เป็นยูทูบเบอร์ทำเพจจนประสบผลสำเร็จมีค่ายเพลงแต่ก่อนที่จะประสบผลสำเร็จนั้นก็ล้มลุกคลุกคลานมาพอสมควร ต้องย้อนกลับไปถามว่าตอนที่พี่จอนนี่เนี่ยล้มลุกคลุกคลานบางครั้งต้องเอาปืนไปจำมาทำค่ายเพลงต้องไปกู้หนี้ยืมสินติดสหกรณ์ ทำไมเวลาเหล่านี้ไม่มีใครไปยื่นตรวจสอบความจนของท่านบ้างแต่พอร่ำรวยประสบผลสำเร็จแล้วกลับกลายมาให้ตรวจสอบมันก็แปลกดีนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในฐานะประชาชนคนภาคอีสานว่าพี่จอนนี่ร่ำรวยเพราะอะไรรายได้แรกเลยนะครับ YouTube ครับรายได้จาก YouTube เนี่ยเดือนหนึ่งสามารถซื้อที่ได้เป็นร้อยไร่ท่านไปตีมูลค่าเอา2รายได้จากเพจครับแฟนเพจมีรายได้เดือนหนึ่งสามารถที่จะซื้อรถเอาผ่านได้เป็นคัน ท่านไปตีมูลค่าเอา รายได้จากค่ายเพลงครับที่ทำเงินทุกวันเหมือนเครื่องขุดเหมือง หรือเครื่องขุดเงินขุดทองในทุกๆวันจากค่ายเพลงจอนนี่มิวสิกทำรายได้มหาศาลที่ต่อยอดให้ธุรกิจอื่นร่ำรวยได้ยกตัวอย่างศิลปินดังที่สุดในตอนนี้คือเม้กอภิสิทธิ์วันหนึ่งมีค่าตัวประมาณ 180,000 บาทถึง 250,000 ออกงานทุกวันครับน้องเอ็กซ์สุภกิจวันหนึ่งมีค่าตัว 100,000 บาทถึง 200,000 บาทต่อวัน ออกงานทุกวันครับรายได้เหล่านี้แหละฮะไปต่อยอดธุรกิจเปิดคาเฟ่เปิดร้านอาหารต่างๆเป็นรายได้สุจริตที่ประชาชนอย่างเราสามารถมองได้ด้วยตาเปล่าแล้วก็เห็น ไม่ต้องตรวจสอบ นี่แหละครับเขาถึงบอกว่ายามจนก็ย่ำยียามมีก็อิจฉาแต่พอที่ตอนไม่มีไม่มีใครเหลียวแลอันนี้การันตีได้จากประชาชนทั่วไปอย่างพวกเรานี่แหละครับและก็ผมเชื่อว่า คนอย่างพี่จอนนี่นะครับถ้าไม่มีความบริสุทธิ์จริงๆ ไม่ลาออกจากตำรวจแน่นอนและผมเชื่อเหลือเกินว่าหากมีการตรวจสอบจริงแล้วไม่พบสิ่งที่เป็นทุจริตคนที่ไปร้องให้ตรวจสอบ น่าจะต้องเตรียมทรัพย์สินที่ได้มาทั้งชีวิตเอามาชดใช้ในการกล่าวหา หมิ่นประมาท บุคคลที่มีชื่อเสียง
โอ้คุณผู้ชมคะแหล่งที่มารายได้จากธุรกิจที่หลากหลายที่ทำกำไรมหาศาลขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมจอนนี่มือปราบแม้ว่าจะมียศเพียงแค่นายดาบตำรวจแต่ด้วยความขยันทั้งงานราชงานหลวงงานธุรกิจก็ทำเต็มที่แบบสุดตัวไม่หยุดไม่พักจะเอาอะไรมาไม่รวยล่ะคะคุณคะแล้วคุณผู้ชมล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างแวะมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะและสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ